วิธีการแยกขยะให้ถูกต้องการแยกขยะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมทําให้เรากําจัดขยะได้ถูกวิธีมากขึ้นลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมช่วยลดปริมาณขยะเพิ่มการนํากลับมารีไซเคิลขยะบนโลกก็จะลดลงด้วยการแยกขยะก็ง่ายนิดเดียวแยกตามสีถัง ขยะสีเขียวสำหรับขยะอินทรีย์ขยะเปียกขยะอินทรีย์คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็วเช่นเศษอาหารเปลือกผลไม้เศษผักเนื้อสัตว์เศษใบไม้แห้งส่วนประโยชน์จากการแยกขยะสามารถนำไปทำปุ๋ยมักชีวภาพใส่ต้นไม้แปลงผักสวนครัวได้ถังขยะสีน้ำเงิน ถังขยะสำหรับขยะทั่วไปเป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้หรือย,ย่อยสลายยากแต่ไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิลจำเป็นต้องหาวิธีกบจัดอย่างถูกวิธีเช่นซองขนมถุงพลาสติกภาชนะปนเปื้อนอาหารกล่องโฟมกระดาษชานอ้อยถังขยะสีเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้วแต่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้งไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วทิ้งเช่นขวดพลาสติกถุงพลาสติกขวดแก้วกระป๋องกล่องกระดาษกระดาษประโยชน์จากการแยกขยะสามารถผลิตขาเทียมผลิตหลังคารีไซเคิลผลิตหลอดไฟ ขยะสีแดงสำหรับขยะอันตรายขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัสดุอันตรายชนิดต่างๆเช่นสารพิษวัตถุติดเชื้อวัตถุก,กลัดก่อนเช่นถ่านไฟฉายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยาหมดอายุกระป๋องสเปย์ส่วนประโยชน์จากการแยกขยะแยกเพื่อนำไปจำกัดอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้รั่วซึมลงแหล่งน้ำหรือชั้นผิวดิน